สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาพบกันรอบดึกนะคะทุกคนเป็นแนวทางของอไม้เอกนะคะงวดที่ผ่านมานะคะทุกคนเข้าที่เลขสายด่วนเลขม้ามืดนะคะ67นั่นเองนะคะทุกคน ถ้าใครติดตามก็จะเห็นผลงานของอาจารย์ไม้เอกนะคะสำหรับงวดนี้วันที่1กันยายนก็ได้ปล่อยเลขเด็ดออกมา2คู่แล้วก็เลขเด่นวันอาทิตย์นะคะหวยสัญจรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะทุกคนก็ให้ไปจัดซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะคะ ผลงานหวยสัญจรอไม้เอกนะคะก็เข้ามากกว่าหลุดนะคะทุกคนได้เห็นแนวทางถ้าชื่นชอบก็ไปซื้อลอตเตอรี่กันไว้นะคะเราก็มาดูกันนะคะว่า งวดนี้อาจารย์ให้เด่นเลขอะไรนะคะ เลขเด่นวันที่1กันยายนนะคะก็9 5 7นะคะ9 5 7อาจารย์ยังไม่ได้ฟันนะคะก็รอชมคลิปวิดีโอต่อไปนะคะทุกคนสำหรับ2คู่เด็ดที่อาจารย์แม่เอกให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็คือ1991 7997นะคะทุกคนก็ขอขอบคุณแนวทางอไม้เอกนะคะขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ